สวัสดีจ้า มื้อนี้ ยายเตี่ยวพามาเบิงหิมะเด้อจ้าเด้อบันไดลงบ้าน คอยลงสิพาไปถิ่มขยะ เบิงหิมะ เออ ขาวจ้ะขาวหนาวนำ ยายเตี่ยวสิพาไปถิ่มขยะแล้วก็สิ พาย่างออกกำลังกายจักหน่อย เออ <laughs> พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานยายเตี่ยวอยู่บ้านมื้อนี้ มาเอาความหนาวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่ หนาวแล้วหิมะตก เบิ่งอัน หม้องถิ่มขยะพ่อใหญ่ได้อจ้ะได้อสิเบิ่งก่อนว่า ตัวใดมันอันหม้องถิ่มกับข้าว บ่แม่นตัวนี้ตัวนั้น อืม <laughs> เอามาถิ่มอันขยะ ถุงขยะจ้ะ โอ้ย ถุงขยะ เออเต็มรถขยะบ่มาเอาตัวนี้ มันจะเต็มอยู่ถุงขยะ ยัดลงไป รถขยะบ่มาเอาเนาะ เบิ่ง พลาสติก โอ้ย หนาวหนาวมือ ช่วย พายาง เลาะอ้อมบ้าน พายางเลาะอ้อมบ้าน ทางนี้เนาะจ้ะเนาะ ย่างออกกำลังกาย บ้านพ่อใหญ่ นกแม่จ๋ามันบ่หนาวตินกนะ นกบ่หนาวบ่นก ยายเตี๋ยวคือหนาวอยู่นกคือสิบ่หนาว ย่างกึกกักกึกกักเด้อจ้ะเด้อ ท้องฟ้า พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง พามาย่างออกกำลังกายกินแล้วก็ได้ หา เอาทางนี้เพิ่นคือจั่งอัน อันนี้ปะ มันจั่งเป็นน้ำ <laughs> Mycket göra näsan kommer eller?
Ja, fast jag får bra motion.
<laughs> อ๋อ
Ja, så det är skönt.
Vad bra. อ๋อ อืม เบิ่งเด้อจ้ะพุ่นเด่นก็ม่วนแล้วเนาะ รถเขาสิเกตมากองไว้นี่ นี่หลังบ้านถ้ามันหลายๆยายแต๋วสิขึ้นไปเล่นเทิงนั้นเด้อนะ พอปานเด็กน้อยอะขาวพูดไปเบิดอโลด อืม พามาหลังบ้านนี่ล่ะจ้ะย่างรอบนี่ล่ะ ย่างอ้อมหมู่บ้านนี่แหละ อืม เบิ่งจ้ะ <laughs> สวนผักยายเตี๋ยว สวนผักยายเตี๋ยวขาวจูนพูน อืม หนาวเย็น อืม ย่างมารอบแล้วเด้อจ้ะเด้อ ทางย่างมา จ้าจบคลิปเบิ่งหิมะไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ มันหนาวมื้อนี้ยายแต๋วความหนาวมาฝาก จ้าหวัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้าหวัดดีจ้า